23 สิงหาคม 2565 เฮอีก 1 เดือน ตารางวันรับเงิน จ่ายเงิน 1 10 15 19 กันยายน 2565 รับถึง 4 เด้ง กลุ่มนี้กลุ่มเดียว ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ มาแจ้งตารางการจ่ายเงินในเดือนกันยายน 2565 ซึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ได้รับเงินกันอีกแล้วถึง 4 เด้งด้วยกัน แต่ได้อีกแค่ 1 เดือนเท่านั้นนะคะ และสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไร จะได้รับในส่วนตรงไหนบ้าง รอบนี้มีกดเป็นเงินสดได้ด้วยนะคะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ จะได้รับเงินถึง 4 เด้งในเดือนกันยายน สำหรับวันที่ได้รับเงิน 4 เด้งนี้มีเงินสดถึง 3 รายการเลย และพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงินในส่วนตรงนี้ คือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ทางรัฐบาลได้มีการช่วยเหลือเพิ่มพิเศษให้ ซึ่งในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันที่เด้งแรกเลยค่ะ ในวันที่ 1 กันยายน ท่านจะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ได้รับเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชน หรือเรียกว่ากลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้จะได้รับเงินจำนวน 200 บาท โดยจะโอนให้ท่านในวันที่ 1 กันยายน และสำหรับเด้งที่ 2 ได้รับเงินในวันที่ 10 กันยายน ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้เป็นเงินสดสามารถกดออกมาใช้ได้ ในวันที่ 10 ผู้สูงอายุจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งจะโอนให้ทุกเดือนในวันที่ 10 ทางกรมบัญชีกลางก็จะโอนให้แบบขั้นบันไดตามช่วงอายุนั่นเองค่ะ 600 ถึง 1,000 บาท และเด้งที่ 3 วันที่ 15 กันยายน ก็จะได้รับเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น สำหรับเงินในส่วนตรงนี้เป็นเงินสดกดใช้ได้ เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับเงิน 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ได้รับเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค คนละ 300 บาท ก็จะได้รับ 100 บาท และกลุ่มที่ 2 ที่จะได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 200 บาท ก็จะได้รับเงิน 50 บาท และเด้งที่ 4 เด้งสุดท้ายนะคะ ได้รับวันที่ 19 กันยายน เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มเติม เป็นเงินที่ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันได จะได้รับอยู่ที่ 100ถึง250 บาท และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ